สวัสดีจ้า ช่องแม่น้อยนอร์เวย์ด้วยจ้า วันนี้แม่น้อยสิหมกเห็ดจ้า หมกเห็ด ฟางฝรั่งนี่แหละ นี่จ้า น้อยล้างไว้ละ ส่วนผสมก็มี แม่น้อยที่หมกใส่หมู หมูหมูหมัก อันนี้น้ำปลา นี่กะทิ นี่น้ำปลาร้า ข้าวเบียร์จ้า แล้วนี่ตะไคร้ ผักชี พริก หอมเลยจ้ะ แม่น้อยตับข้าวเบียร์ก่อน ข้าวเบียร์จ้ะ ใส่เกลือลงไป พริกจ้ะ ตะไคร้ค่ะตะไคร้ซอย หั่นเห็ดก่อน หั่นเห็ด ได้เข้า เครื่องดีๆเนาะจ้ะ ใส่น้ำกะทิ น้ำกะทิจากสาม ช้อนโต๊ะ น้ำปลาจ้ะน้ำปลาช้อนโต๊ะหนึ่ง น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันจ้ะ ใส่รสดี หน่อยหนึ่งจ้ะ ใส่หมูจ้ะ ใส่เห็ดจ้ะ ใส่หอมหอมซอยลงไปจ้ะ นี่แม่น้อยมีผักชีลาวแช่แข็ง แช่แข็งไว้จ้ะ ใส่ข้าวหอมเนาะ คนให้เข้ากันดีจ้า แม่น้อยมีกระดาษไข กระดาษที่เขาทำขนมปังค่ะ แม่จะใช้อันนี้ ใช้กระดาษใช้กระดาษอันนี้เนี่ยจ้ะ หาใบตองยักษ์ พริกโดดใส่เม็ดนึง ได้สองหมกจ้าได้สองหมก หั่นซูกินี่ใส่กับหมก หนึ่งพร้อมกับหมกเห็ดนะจ้ะ สามสิบนาทีแล้วจ้ะ สุกละสุกละ แม่น้อยนึ่งผักด้วย ผักน้องดามาให้เมื่อวานนะคะ มากินข้าวด้วยกันเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำแม่น้อยเด้อ กินข้าวกับหมกเห็ด เฟียงฝรั่งนะจ๊ะเห็ดทั่วฝรั่งนะจ๊ะ แซ่บแซ่บ ทิมแล้ว แม่น้อยนึ่งผัก นึ่งผักสุกินี่ใส่พร้อม นี่จ้ะ นี่ ผัก ผักกาดที่น้องดามาให้นะจ๊ะ มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินกับแม่น้อยเด้อจ้า งั้นแม่น้อยก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า